ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่เจ็ดห้า สองหกเก้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด มาหกเนาะพี่น้องเนาะ หกเจ็ดแปดสองสามสี่โอ้สามสี่ห้า ไปกันคนละทางนะพี่น้อง ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่าง ครับจับคู่ก็ได้ลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่า <coughs> พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ เพิ่นเอาสี่เจ็ดเจ็ดสี่เป็นเลขล่าง นะครับ เอาไปตวกใส่มันก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่าง ครับหนึ่งกับสองพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้อง หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะครับ เน้นนะพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ นี่คือชุดเน้นนะพี่น้อง ชุดกัน หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดสาม ครับนี่คือชุดกันนะพี่น้องเด้อชุด หก ครับเน้นสี่หางนะครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้นะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าก็ชุดกันเส้นกระเบื้องไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับหกสามเจ็ดสามแปดสามหกสองหกหนึ่งนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับส่งมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาสิบสามทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดบนล่างรูดสองหนึ่งกับสอง ครับชุดวิ่งหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนี่พี่น้อง เน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง กันหกหนึ่งหกสองหกสาม แล้วก็เจ็ดสามแปดสามพี่น้องเนาะคนริมทางนะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องมักสอบก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดที่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเด้อ ครับพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม